กราบสวัสดีจ้าทุกท่านยินดีต้อนรับสู่ช่องชีวิตสาวแหล่ในต่างแดนจ้า วันนี้นะคะสาวแหล่จะมาทำคลิปตอบ FC นะคะ แต่ก่อนอื่นเนาะสาวแหล่ก็ต้องขออนุญาต FC ทุกท่านนะคะว่านี่ไม่ใช่เป็นการดราม่าหรือตอบโต้นะคะ เพราะว่าสาวแหล่ก็คิดไว้ตั้งนานแล้วว่าสาวแหล่จะทำคลิปเกี่ยวกับ การที่ว่าทำไมสาวแหล่กับพ่อน้องเอน่าไม่เลี้ยงลูกเองทำไม ส่งลูกไปที่ศูนย์เด็กเล็กให้เขาช่วยเลี้ยงเนาะ แล้วก็สาวแหล่ก็ว่าจะทำคลิปเกี่ยวกับ ว่าทำไมสาวแหล่ไม่มีอะไรเลยที่เมืองไทย บ้านก็ไม่มีที่ก็ไม่มีพ่อแม่ท่านไม่มีไว้ให้เหรอสาวแหล่คิดไว้ตั้งนานแล้วพอดีว่ามี FC สองท่านเนาะทักมาถามสาวแหล่ซึ่ง ไม่ใช่เฉพาะ FC นะคะ บางท่านที่ทักมาถามเกี่ยวกับว่าทำไมไม่เลี้ยงลูกเอง ญาติพี่น้องของสาวแหล่ก็ได้โทรมาถามอยู่ค่ะว่า ทำไมไม่เลี้ยงลูกเองเนาะท่านก็ได้เป็นห่วงน้องเอลีน่าเนาะสาวแหล่ก็เลย ว่าจะทำคลิปจ้ะ ไม่ใช่เป็นการดราม่าหรือว่าเป็นการโต้ตอบนะคะ <coughs> เอาเข้าประเด็นเลยนะคะ เรื่องแรกนั่นก็คือทำไม สาวแหล่พ่อน้องเอน่าไม่เลี้ยงลูกเอง เพราะงานก็ไม่ได้ทำเนาะซึ่ง ปกติแล้วนะคะ เด็กที่นี่ถ้าเกิดว่า1 ขวบเนาะ1 ขวบ จะถึงมาตรการเอาเด็กเข้าศูนย์เด็กเล็ก แต่ถ้าเกิดว่า เด็กอายุ1 ขวบเราไม่เอาเข้าอย่างเงี้ยเราก็จะได้เงินจากนับ 7,000 โครนเนาะตีเป็นเงินบ้านเราก็ประมาณ20,000 กว่าบาทเนาะแต่สาวแหล่ไม่เอาเงินในจุดนั้นนะคะ สาวแหล่เลือกที่จะเอาลูกเข้าศูนย์เด็กเล็ก เพราะว่าถ้าเกิดว่าเราเลี้ยงลูกเองเนี่ย1 ขวบถึง2 ขวบอย่างเงี้ยเราก็จะได้เงินช่วยเหลือจากรัฐ แต่สาวแหล่ไม่เอา เพราะ สาวแหล่อยากให้ลูก ไป barnehagen สาวแหล่จะได้ไปเรียน สองก็คือ น้องจะได้มีเพื่อนเล่น มีพัฒนาการตามวัยของน้อง แล้วก็มีเพื่อนเล่นในวัยเดียวกันกับน้อง สามนั่นก็คือน้องจะได้พูดภาษา norsk เก่ง แล้วก็รู้จักวิธีการ นับเลขหรือว่า ตัว อักษรอะไรต่างๆเนาะ แล้วข้อที่สี่นั่นก็คือถ้าเกิดว่าเราเลี้ยงลูกเองนะ ตามที่ข้อแรกอะค่ะ เราก็ได้เงินจริงแต่ว่า เด็ก น้องเอลิน่าก็จะพูดแต่ภาษาอีสานกับแม่แล้วก็เล่น จ้าแล้วก็จะเล่นแต่กับแม่กับพี่กับพ่ออย่างเงี้ย น้องก็จะไม่มีเพื่อนเล่นในวัยเดียวกัน สาวแหล่ก็เลยเลือกที่จะเอาลูกเข้าศูนย์เด็กเล็ก แล้วเอาเข้าไม่ใช่ว่าเรา ไม่เสียเงินนะคะ เราก็เสีย ตอนนี้ก็เสียเดือนละ1,200เนาะแต่สาวแหล่เลือกที่จะ เสียเงิน <laughs> เพราะว่าอยากให้ลูกมีพัฒนาการที่ดีเนาะจ้ะพี่น้อง มีเพื่อนเล่นในวัยเดียวกัน แล้วก็ฮู้จักหมู่ ฮู้จักวิธีการนับเลขอีหยัง หรือว่าตัวไก่หรือว่าอีหยัง เขาสิได้รู้ว่าชื่อภาษาโนดชื่อว่าจั่งใด เพราะว่านางก็รู้อยู่ เป็นภาษาไทยภาษาอีสานเนาะ นางก็รู้อยู่ อย่างกับพวกช้างพวกอะไรอย่างเงี้ย นางก็รู้อยู่ แล้วก็อีกข้อหนึ่งนะจ๊ะ อีกข้อหนึ่งเนาะ โอ๊ย <laughs> อีกข้อหนึ่งที่ FC ถามว่า สาวแหล่ทำไมต้องดิ้นรนหาเงินซื้อที่ทำบ้าน พ่อกับแม่ไม่มีไว้ให้เหรอ เมื่อก่อนนี้พ่อกับแม่เขาก็มีที่มีบ้านนะคะ แต่ตอนนี้ไม่มี เพราะว่าตอนที่แม่ป่วยเนาะ แม่ป่วยและแม่เสีย ซึ่งสาวแหล่ก็อายุแค่ 17 18 ปี เราก็ไม่มีเงินเนาะ เพราะว่าฐานะทางบ้านค่อนข้างยากจนนะ เว้าซื่อๆ ซะพี่น้อง พอแม่เสีย เราก็ไม่มีเงินมาจัดงานศพ หลังจากนั้นก็เลยต้องได้ขายที่กับขายบ้าน เพื่อจะเอาเงินในจุดนั้น เงินก้อนนั้นมาทำพิธีในงานศพเนาะ มันก็เลยไม่เหลือ แต่ก็จะเหลืออยู่ที่นาเนาะพี่น้อง ที่นา แต่นานั้นตอนนี้ก็ไม่เหลือ <laughs> ส่วนของสาวแหล่เนาะ ตอนนี้ก็ไม่เหลือ เพราะว่าในช่วงที่อายุประมาณ 20 ปี เราคบเพื่อนเนาะพี่น้อง อันคลิปนี้เป็นประโยชน์มากเลยจ้ะ ในวิธีการคบเพื่อนเนาะ เพราะว่าสาวแหล่ได้ไปทำงานที่อุดรเนาะ ในตัวเมืองอุดร แล้วก็คบเพื่อนคนหนึ่ง ซึ่งพักหอพักอะไรอยู่ด้วยกัน แล้วเราก็รู้สึกว่าเรารักเพื่อนคนนี้เนาะ เรารักเพื่อนคนนี้เพราะว่ากินอยู่ด้วยกันนอนด้วยกันเนาะ แล้วมีอยู่วันหนึ่งเขาอยากได้รถมอเตอร์ไซค์ แต่ว่าเขาไปออกแล้วเขาไม่ผ่านเนาะ ติดแบล็คลิสต์ ติดแบล็คลิสต์ แต่สาวแหล่เนี่ยยังไม่เคยออกรถ ยังไม่เคยอะไร เขาก็เลยบอกว่าให้ช่วยเขาหน่อย เดี๋ยวเขาจะผ่อนเอง แต่ว่าให้สาวแหล่นี่เป็นคนออกให้ ส่วนเงินผ่อนเขาจะผ่อนเอง ซึ่งเราก็เป็นคนซื่อเนาะ ตามนิสัยสาวแหล่ซื่อ แล้วก็เห็นเพื่อนเขาอยากได้รถออกให้ลูกสาวเขาอย่างเงี้ย เราก็เลยช่วยเขาเนาะ ช่วยเอา บัตรประชาชนสำเนาทะเบียนบ้านของตัวเองไปออกรถมอเตอร์ไซค์หลังจากที่ออกเสร็จปุ๊บเดือนแรกเขาก็ส่งเนาะเดือนที่สองก็ส่งพอเดือนที่สาม เขาก็บอกก็มีใบแจ้งบิลมาหาสาวแหล่เนาะว่าค้างงวดรถอยู่เดือนนี้ ให้ส่งค่างวดรถเนาะสาวแหล่ก็ได้ถามเพื่อนเพื่อนก็บอกว่า เดี๋ยวเขาส่งให้เพราะว่าตอนนี้เขากำลังเดินเรื่องไปทำงานที่เกาหลีเขาว่าอย่างนี้เนาะเดี๋ยวเขาจะ เอาเงินนี่โปะทีเดียวเบิดเลยเขาว่าจังซี่เนาะพี่น้องสาวแหล่ก็ด้วยความที่เชื่อเพื่อน แล้วก็ไม่คิดว่าเขาจะทำอย่างนี้เนาะสุดท้าย พอเขาได้ไปเกาหลีเขาก็ ไม่ส่งค่างวดรถเนาะสาวแหล่ก็ อ่ะ วาชิกุสาวแหล่ก็ไม่มีเงินจะส่งเพราะว่าเราทำงาน จ่ายค่าห้อง ซื้ออยากซื้อกินเนาะพี่น้อง ประมาณช่วงนั้นถ้าสาวแหล่จำไม่ผิดประมาณ อายุ20 20 21 ปีแหละจ้ะพี่น้อง เพราะว่าค่าแรงช่วงนั้นมันก็ไม่เยอะเนาะ พอบิลมาเยอะๆสาวแหล่ก็โทรไปหาเขาแล้วก็ถามเขาว่า ไหนบอกว่าจะ ส่งค่างวดรถทำไมไม่ส่งแล้วก็นี่ใบแจ้งหนี้มา 30,000 34,000แล้วก็เขาจะไล่ดอกไปเรื่อยๆทุกเดือนเนาะเขาก็บอกว่าเพื่อนก็บอกว่าเดี๋ยวจะส่งให้เดี๋ยวจะโอนส่งให้ทีเดียวแต่สุดท้ายคือ เขาก็ไม่ส่งแล้วทางร้านเขาก็เลยได้เอาเรื่องขึ้นศาล ฟ้องสาวแหล่เป็นคดียักยอกทรัพย์เนาะสาวแหล่ก็เลยบอกเขาว่า บอกกับเจ้าของทางร้านว่าเดี๋ยวสาวแหล่จะพยายาม ติดตามเพื่อนคนนี้หรือว่าถ้าเกิดเขาไม่ จ่ายค่างวดรถสาวแหล่ก็จะไปเอารถคืนสุดท้าย รถก็ไม่มีจ้ะเพราะว่าเขาได้เอาไปส่งขายเนาะสาวแหล่ก็ไม่รู้ว่าเขาไปขายที่ไหนเนาะคือรถก็ไม่มีจ้ะสุดท้ายสาวแหล่ก็เลยต้องรับผิดชอบเองจากเงิน 34,000กลายเป็นเงิน 70,000สาวแหล่ก็ไม่มีปัญญาเนาะพี่น้องไม่มีปัญญา จะหาเงินมาใช้หนี้เขา เขาก็เลย <laughs> มาจับสาวแหล่จ้ะ <laughs> มาจับสาวแหล่ก็อยู่ใน คุกอุดรเนาะอันนี้เป็นประสบการณ์ที่บ่เคยเว้าสู่ไผฟังเลยจ้ะพี่น้องโดนจับเนาะอยู่ประมาณ อาทิตย์หนึ่งและทีเนี้ย ยายคนที่เลี้ยงสาวแหล่มาเนี่ยเขาก็เลยได้เอาที่นานี้ไปขายเนาะเพื่อจะเอาเงิน เพื่อจะได้เอาเงินมาไถ่สาวแหล่ออก ก็เอาไปขายได้เงินอยู่ประมาณ120,000เนาะจ้ะพี่น้อง 120,000ก็เอาไปไถ่สาวแหล่ออกมาแล้วก็เดินเรื่องออกมา โอ้พี่น้อง นี่เป็นคติเตือนใจเลยนะคะ ว่าวิธีการเราที่เราจะคบเพื่อนเนี่ย เราคบได้ เราให้ใจได้ แต่ว่าเราอย่าให้ 100% เพราะว่าสาวแหล่เข็ดแล้ว เจอกับเจ้าของแล้วพี่น้องไปนอนอยู่ในคุกนะ เทิงไห้ <laughs> นี่จ้ะมันก็เลยเป็นสาเหตุว่าทำไมสาวแหล่ถึงไม่มี ที่มีบ้านมีนา แล้วก็ทำไมไม่เลี้ยงลูกเองเนาะสาวแหล่ก็ได้อธิบายในคลิปนี้แล้วจ้ะพี่น้อง สาวแหล่ถึงได้พยายามในช่วงนี้ก็พยายาม หาเงิน ซื้อที่ได้แล้วเนาะก็พยายามหาเงินเอาดินลงเนาะแต่ดินเนี่ย ตามที่ว่าช่วงนี้มันไม่มีผลไม้ป่าเก็บ ขายสาวแหล่ก็ได้อาศัยอดออมจากเงินจาก รายได้จาก YouTube หลังจากที่ ส่งให้ลูกแล้วสาวแหล่ก็เก็บไว้แล้วก็ทยอย ซื้อดินลงเนาะสั่งให้ ยายเอาหินลงให้ก็ ครั้งละ10คันเนาะ รถ10 ล้อครั้งละ10คันหรือ5คันเนาะพี่น้องเพราะว่าถ้าเกิดว่าจะให้เราเอาเงินไปเอาลงทีเดียวอย่างเงี้ยสาวแหล่บ่มีจ้ะ สาวแหล่ก็ต้องทยอยทำแบบนี้ เหมือนกับที่ว่าซื้อที่อะจ้ะในเมื่อเราไม่มีเงินก้อนเราก็ทยอยผ่อนเขาเอา เพราะว่าคันสิทาเงินก้อนเนี่ย มันบ่มีจ้ะพี่น้อง การอยู่ในต่างแดน บางเรื่องมันก็ ลำบาก บางเรื่องมันก็สบายเนาะมันมีทั้งลำบากมีทั้ง สบาย ปะปนกันเนาะ คันสิว่าเรื่องการอยู่การกินเนี่ย มันไม่ลำบากจ้ะเพราะว่า แฟนก็เป็นคนซื้อเนาะมันก็จะสบายอยู่ จุดหนึ่งก็เราก็จะสบายอยู่ตรงนี้ แต่มันจะลำบากตรงที่ว่า เราไม่มีงานทำเรียนยังไม่จบ มันจะลำบากตรงนี้ เพราะว่าเราต้องดิ้นรนหาเงินส่งให้ลูกเนาะ และตอนนี้ ลูกคนโตสาวแหล่ก็ไม่ได้ส่งนะคะ สาวแหล่ก็จะส่งให้เฉพาะ น้องโตโน่เป็นบางครั้งบางเดือนเนาะแล้วก็ส่งให้ พี่ ของน้องเนย พี่ชายของน้องเนย ที่อายุ 15 ปีเพราะเขากำลังเรียนอยู่ สาวแหล่ก็ เลยต้องพยายามดิ้นรนถ่ายคลิป แล้วก็ พยายาม สร้างเพจขึ้นมาเพื่อ จะมีรายได้จากทางเพจด้วยเนาะ พยายามทำทุกวิถีทางเลยจ้ะพี่น้อง ถึงเราจะไม่ลำบากเรื่องการอยู่การกิน แต่เราจะลำบากไอ้ตรงที่ว่าเราไม่มีงานทำไม่มีเงินเป็นหลักเป็นแหล่งเนี่ยจ้ะ ก็สิมีแต่เงิน YouTube เนาะจ้ะพี่น้อง จังใดสาวแหล่ก็ฝากให้พี่น้องกดเข้าไปให้กำลังใจติดตามสาวแหล่แฟนเพจด้วยนะคะ ก่อนจบคลิปนี้สาวแหล่ก็ขอฝากทุกท่านกดแชร์กดไลค์กด Subscribe ด้วยนะคะ และเจอกันใหม่ในคลิปหน้าจ้า สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย